ครับอาจารย์ตอนนี้การเดินทางของอาจารย์อ้อนกันงานะครับ
เพื่อที่จะเข้าเพื่อที่
ที่แอร์โคราชพัฒนานะครับผมนี่
ช่างสายฮา
ครับ
จะกลับบ้าน
กับโคราชเนาะโคราชบ้านเองเนาะโอเค
จะกลับโคราชครับผม อาจารย์อ้อนก็ดีใจกับ FC ทุกคนครับ ที่ติดตาม I love you มีแต่หัวใจสู้ๆครับผม
โอเคอาจารย์
บ๊ายบาย
bye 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 bye
ครับผม ครับผม นี่คือช่างอ้อนบาร์เบอร์ การเดินทางขึ้นรถปลอดภัยขอให้ FC ทุกคน ขอบคุณมากครับ
ให้ครบ1 นาทีก่อนนี่ครับ
ครับผม ขอให้ทุกคนโชคดี
โอเคครับโอเค